พอเดี๋ยวติดคุก โอ้โหแล้วตอนกำลังจะมาเนี่ย
เฮ้ย
พอเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
ไอบันมัน record อยู่
พอแล้วกำลังจะมา
หรืออยากเห็นพี่เอก็ได้
15 นาทีมาแล้ว
หรืออยากเห็นพี่เอเต้นมากกว่า
แบบเวียได้เป็นหลัก เฮ้ยมึงคุยเรื่องบอลกันเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวรถ
แต่เขาจะมา
ก็ไปแดก
ขัดความสุขตอนดูละคร
จนได้จนได้
ฟ้องเลย เดี๋ยว
ครับคุณผู้ชมครับอินชอนเกมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมตามไปดูผู้สื่อข่าวของไทยครับไปทำงานทำข่าวการแข่งขันฟุตบอลชายที่สนามฟุตบอลอินชอนสเตเดียมซึ่งจากที่นี่ครับเราจะใช้การเดินทางโดย shuttle bus ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับและบรรยากาศในรถครับตอนนี้ก็มีบรรดาผู้สื่อข่าวของไทยครับที่กำลังเตรียมตัวออกเดินทางไปทำข่าวการแข่งขันฟุตบอลชายในกีฬาเอเชียนเกมเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณบีแหลมสิงห์ครับสำหรับการจัดการแข่งขันครั้งนี้เกาหลีใต้นั้นเขาเตรียมตัวการเป็นเจ้าภาพดีมากน้อยขนาดไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณบีครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพอินชอนเกมครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าพร้อมพอๆกับไฟที่ฉายมาพอดีเลยนะฮะ
ครับผม
ก็ผมถือว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะคึกคักครับเพราะว่าอย่างสื่อมวลชนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเอเชียนอินดอร์และมาชนะเกมไม่มีการนำเสนอข่าวอะไรเลยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมีการนำเสนอข่าวที่ค่อนข้างที่จะพร้อมเพียงแต่ว่าตอนนี้ประเด็นก็คือตั๋วยังขายไม่ค่อยได้ตามข่าว
อ่าฮะแล้วในส่วนของบรรยากาศในเมืองอินชอนนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
ถนนหนทางเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับถ้าเกิดเทียบกับสมัยก่อนที่เป็นเมืองที่ผ่านสงครามเกาหลีโดยตรงก็ต้องเมืองนี้เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ถือว่ามันพร้อมถือว่าพร้อมเต็มที่นะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
โอเคครับ โอเคเดี๋ยว ครับแล้วตอนนี้ครับผมนั่งอยู่ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้นเลย พี่ยุ้ยครับในส่วนของการเดินทางที่นี่ถือว่าสะดวกหรือว่ามีความ รวดเร็วมากน้อยขนาดไหนพี่สำหรับการเดินทางไปทำข่าว
ก็ผมว่ามันจัด schedule ได้ดีนะ ในเรื่องของรถ shuttle bus เรื่องอะไรนี่ก็ถ้าสื่อมวลชนหรือคนที่จะไป shuttle bus เนี่ยถ้ามาตามเวลาเขาเนี่ยเขาก็เป๊ะเขาถึงครึ่งชั่วโมงก็คือครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับตามระยะเวลานะครับส่วนจะไปรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรเนี่ยมันก็มีความสะดวกในการที่จะไปเหมือนกันครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่าสื่อมวลชนไทยเนี่ยสามารถนำ เขาเรียกรายงานข่าวรายงานผลการแข่งขัน กลับไปให้พี่น้องชาวไทยได้อย่างครบครันแน่นอน
ก็รู้สึกว่าทีมเองก็ครบครันอยู่แล้วไม่ใช่ครับ รายงานก็คงจะครบถ้วนเลยครับนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
โอเคครับคุณประภาพรครับในส่วนของผลงานนักเตะไทยในอินชอนเกมครั้งนี้ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะมันก็ถือว่าตามเป้าหมายแต่ว่ามันก็ยังมีบางเรื่องที่เราก็ยังจะต้องปรับปรุงแก้ไขก็อย่างที่เห็นกันอยู่ TNN ก็ได้ออกข่าวอะไรไปตลอดนะคะว่าผลงานของนักบอลไทยเป็นยังไงมีข้อผิดพลาดยังไงบ้างตอนนี้ก็คือรอลุ้นอย่างเดียวว่าเราจะสามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือเปล่าเพราะว่าคนไทยเองก็หวังอยู่ครั้งนี้เยอะเหมือนกัน
ครับผมที่เรากำลังทำสกู๊ปมันอยู่เนี่ยก็คือไปชมการแข่งขันนัดที่2วันนี้คิดว่านักเตะไทยจะเป็นยังไงผลงาน
น่าจะชนะนะคะแต่ว่าชนะกี่ลูกเท่านั้นเองเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งอินโดนีเซียเองก็ชนะมาลดีฟไปถึง4ลูกแล้วคือเท่ากับว่าบังคับเลยว่านัดสุดท้ายเราต้องชนะเท่านั้นในการเจอกับอินโดนีเซีย
ได้ข่าวว่ามีอัดฉีดจากท่านนายกสมาคมเยอะพอสมควร
เยอะเยอะอัดฉีดหลายเรื่องก็เยอะค่ะ <laughs> ก็เราก็รอลุ้นนะคะว่า น้องๆขอให้ได้ตามเป้าแล้วกันจะได้เงินเยอะๆรวยๆพี่ๆก็จะดีใจนะคะ
โอเคครับ
แป๊บเดียว นี่หนังอะ
ครับอะไรที่เชฟเอียนใส่ลงไปในหม้อนะครับ
เนี่ยตรงนี้ต้องไปเรื่อยๆเห็นเมื่อวาน
ครับสำหรับเมืองอินชอนครับก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่สงบและก็น่าอยู่มากทีเดียวครับตามถนนหนทางนั้นรถราก็ไม่ติดแม้ว่าประเทศเกาหลีนั้นจะเป็นอีกหนึ่งประเทศครับที่ส่งออกรถและก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์ ขณะที่ระเบียบวินัยการขับรถของคนที่นี่นั้นก็ต้องบอกว่าน่านับถืออย่างยิ่งครับเพราะว่าทุกคนนั้นปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดก็เลยทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดแต่อย่างใดครับ
จงลุกขึ้นดูผู้กล้าของเรา
ทดสอบสอง
ครับ
เป็นไงบ้างกับฟอร์มนักเตะไทยวันนี้
ก็
ภาคภูมิใจมากครับ
ดีครับ
วันนี้ทีมไทยสุดยอดนะครับ
ไทยแลนด์
อยากบอกอะไรกับนักเตะไทยบ้าง
ก็ขอบคุณครับที่ให้ความสุขกับคนไทยที่เกาหลีครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้สุดยอดครับทีมชาติไทยสู้ๆไปยิง
เต็มที่ครับไทยแลนด์
เป็นไงบ้างเกมวันนี้สะใจไหม
สะใจมากครับสนุกมากเลยครับวันนี้
เอาสัก5-0ครับ เอาสัก5-0เลยครับ
วันนี้คุณทำสุดยอดมากเลยครับ
คิดว่านักเตะไทยกับเอเชียนเกมครั้งนี้จะไปได้ไกลขนาดไหน
รอบ8ทีมสุดยอดครับแชมป์ครับ
แชมป์ครับ
ก็อย่างนะครับ ต้องเสริมกองกลางหน่อยครับ กลางยังไม่มีบอลยังไม่ได้บอลเลยครับผม ครับจริงๆครับผมพูดจริงๆครับ
เป็นแชมป์ครับพี่ ผมเอาเป็นแชมป์เลย
เป็นไงครับสู้ๆครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นสีสันและก็ความสนุกนะครับของการทำข่าวของผู้สื่อข่าวไทย รวมถึงบรรยากาศการเชียร์ของกองเชียร์ทีมชาติไทยครับที่มาเชียร์ทีมนักเตะไทยในวันนี้ครับบัญชาแก้ประชุมถ่ายภาพพิชัย เชื่อมขุนทดรายงานจากกรุงอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ
มาเชียร์ทีมนักเตะไทยสะใจมากน้อยขนาดไหน
ก็มาเชียร์ใจเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
อันนี้มาเชียร์ทุกนัดเลยป่ะครับ
แทบจะทุกนัดค่ะว่างว่างไม่ได้ต้องมาเชียร์ค่ะ
เรามาเชียร์สนุกไหม
สนุกมากค่ะวันนี้คิดว่าชนะแน่นอน
อยากบอกอะไรกับทีมนักเตะไทยบ้างครับ
ก็คนไทยที่เกาหลีใต้ สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
โอเคครับ
ค่ะไทยแลนด์สู้ๆพวกเรามาเชียร์ไทยแลนด์